สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้าล่าสุดออนซอนเมืองเมลเบิร์นอดท่วงบ่ได้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดบอสบอยแล้วก็ขับรถอยู่ในเมืองเมลเบิร์นเนาะพี่น้องมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆพี่น้องอัน แล้วก็ว่าป๊าดตึกจั่งใดมาใหญ่สูงคักแท้บ่มีหม้องอยู่หรือแผ่นดินตั้งหลายพวกเจ้าไปท่อนกันอยู่หยังแม่นหมู่เจ้าหายใจออกคือหมู่ข่อยบ่แม่นพวกเจ้าไปอยู่สูงปานนั้นว่าซั่นเราก็แซวเล่นเว้าเล่นพี่น้องเบิ่งไปเว้าไปแล้วก็เว้าม่วนม่วนพี่น้องเอาบัดทีนี้ลงไปหยังข้างล่างเนาะบัดทีนี้รถเข้าอุโมงค์ที่นี่พี่น้องเข้าตั้งหลายเข้าไปใต้น้ำว่าซั่นแล้วว่าน่ะโอ้ยเข้าไปใต้น้ำจั่งใดน้ำข่อยบ่รู้ปวดว่าซั่นว่าแล้วเว้าดีดีพี่น้องจ๋ายายนิวเข้าไปฟังเบิ่งพู้นน่ะมีแต่ตึกสูงๆพี่น้องหมู่เจ้าก็เบิ่งแหน่บอสบอยแล้วก็พากไปนำเว้าดีดีแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้องยายนิวก็ฟังไปอั่นม่วนเนาะพี่น้องจ๋าออนซอนเมืองเมลเบิร์นอดท่วงบ่ได้ครับบอยศิริชัยออสเตรเลียอันแฮชแท็กเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็เขียนอีกว่าไปใต้คอมเมนต์แล้วพี่น้องบ้านนอกเข้ากรุงเนาะพี่น้องท่วงนั้นท่วงนี้ไปตามถนนหนทางอยากหยังก็บ่กล้าซื้อกินย้อนเว้าภาษาเพิ่นบ่ได้ไปสนามบินก็ตำหน้าตำหลัง <laughs> โอ้ยพี่น้องบอสบอยแล้วก็เว้าคือคักเนาะพี่น้องแล้วก็ว่าอยากหยังก็บ่ได้กินย้อนบ่ฮู้ภาษาเพิ่นก็บ่ได้กล้าซื้อกินว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนำบอสบอยเนาะพี่น้องแล้วเว้าดีดีพี่น้องก็ไปฟังเด้อในเพจบอสบอยศิริชัยเด้อพี่น้องเว้าดีดีว่าอยากกินหยังก็บ่ได้ยินย้อนเว้าภาษาเพิ่นบ่เป็นไปเห็นนั่นตึกสูงๆก็ว่าหมู่เจ้าบ่มีหม้องอยู่ติแผ่นดินตั้งหลวงตั้งหลายหมู่เจ้าไปแหย่กันอยู่หยังไปอยู่สูงปานนั้นมีคนอยู่บ่ว่าซั่นอันแม่นหมู่เจ้าหายใจอิ่มคือหมู่ข่อยบ่พี่น้อง <laughs> เราเว้าดีดีพี่น้องยายนิวก็ถึงเว้าถึงหัวเพราะว่าฟังเราเว้าไปพร้อมเว้าดีหลายพี่น้องจ้าแล้วเราก็ว่าบ้านนอกเข้ากรุงเนาะโอ้ยเห็นหยังก็อดท่วงบ่ได้ซั่นแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะเราถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้องงามๆแต่ว่าเบิ่งบรรยากาศคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเป็นมืดครึ้มพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ดีใจดีใจมากค่ะคุณบอยคุณแอนมาเที่ยวเมลเบิร์นป้าอยู่เมลเบิร์นเดี๋ยวป้าจะไปดูนะคะติดตามคุณแอนคุณบอยมานะหลายปีแล้วค่ะขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะสันพี่น้องจ้า เอฟ ซี เพิ่นอยู่ออสเตรเลียเนาะพี่น้องฟังบอสบอยบรรยายเว้าม่วนอีหลีฟังแล้วอดขำบ่ได้เชื่อว่าบอยแอนไปทำงานเหมือนไปเที่ยวไปในตัวนะคะแม่นอีหลีพี่น้องจ้ายายนิวก็ฟังแล้วก็อดหัวไปนำบ่ได้แล้วเว้าดีดีพี่น้องจ้าเยี่ยมมากค่ะน้องบอยหาประสบการณ์ครั้งต่อไปคล่องปีสเว้าภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องจ้าสะออนบ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้าบอสหอบเอาความสุขคักๆจ้า เอ บี มันหมานปังๆนะคะทุกคน อีกท่านหนึ่งว่า แม่เห็นแล้วเมืองนอกบัดนี้เห็นนำบักหลานี่ละค่ะ สวยงามคัก เป็นแท่งเป็นแท่งอยู่เป็นหรือเป็นลืมอยู่บ่ได้ มาให้เห็นขอบคุณเด้อบักหลา อันเราถ่ายตึกไม่เบิงนอนแม่เราก็ว่าเป็นแท่งเป็นแท่งอยู่ว่าซั่นพี่น้อง ถ้าค่อยไปค่อยก็คือ ท่วงคือบอสบอยคือกันมักบรรยากาศมาเบิงอีกแน่เด้อจ้า ถ่ายมาให้เบิงอีกแน่เด้อว่าซั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าพี่น้องเมลเบิร์นเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะมากค่ะ มีหลานสาวอยู่ที่นั่นสองคน เอฟ ซี เนาะพี่น้องจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่ถ่ายมาให้ดู มันๆปังๆเด้อบอส พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วก็ขอให้บอสกระสอดเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆรวยๆขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย